โอเคก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆชาวไลน์เรนเจอร์ทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับ CHUN KO นะครับก็ในคลิปนี้เนี่ยทุกคนเราก็มาอยู่ใน ไอ ดี ใหม่ของผมนะครับก็จะเป็น ไอ ดี ที่ผมได้ทำการไปซื้อมานะครับซึ่ง ไอ ดี เก่าผมก็ได้ทำการขายไปในมูลค่า สี่ร้อยยี่สิบว่าสามสิบ ไม่รู้แล้วจำไม่ได้แล้วประมาณนี้นะครับทุกคนซึ่ง ไอ ดี นี้เนี่ยผมก็ซื้อมาในมูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามันคุ้มหรือเปล่านะครับสำหรับทุกคนนะแต่ในสายตาผมเนี่ยผมมองว่า หนึ่งพัน บาทเนี่ย ไอ ดี นี้ผมว่าผมพอใจนะครับคุ้มด้วยผมรู้สึกนะ ผมว่าถ้ามัน อ่าเกียร์ดีกว่านี้เนี่ยจะดีมากนะครับใน หนึ่งพัน บาทเนาะคือ ไอ ดี นี้เนี่ยเกียร์อาจจะยังไม่สวยมากนะครับเพราะว่ายังไม่มีคริสต์มาสเลยนะครับอันนี้ เนี่ยเกียร์แบบคริสต์มาสช่องขวากระดิ่งพวกนี้ยังไม่มีนะครับทุกคนต้องแบบเล่นกระเป๋าอะไรพวกนี้ไปก่อนอ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านเรนเจอร์ของเรามีอะไรบ้างนะครับก็จะมีทางด้านรีวายนะครับเรม เซลลี่นาฬิกาปู่ไอส์เอมิเลียเชลเทียแม็กนะครับเป็นเลเวลสองร้อยสี่สิบเนาะเบลดามาจิแม็ก เซลลี่พิชเชอร์แม็กสองร้อยสี่สิบนะครับมูนเยลลี่เซลลี่กันบิน อ่าชื่อมายากล อาม่าฮิมาวารินะครับรูเรียชิเงโอะเจแสงไวมืดนะครับนี่มีเต็มเลยทุกคนตอนนี้นี่เอลซ่าก็มีนี่ทุกคนตัวไฮไลท์เลย เอลซ่านี่ทุกคนแรมก็มีเนาะเออเห็นไหมแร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 มอ่า ตัวนี้แม็กนะครับเซลลี่ฝึกสิงโตเนี่ยเซลลี่ฝึกสิงโตอะไรวะ เออเออชื่ออะไรนั่นแหละสักอันหนึ่งนะครับเอเลนล่างแรกก็มีนะครับทุกคนเห็นไหม โบบินก็มีเนาะ ดาวินชีก็ตัวพื้นฐานมีนะครับโอเคก็จะประมาณนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูว่าเรามีทีมนี้อะไรบ้างเอ่ย อ่าเหมือนจะขาดเจ้าตัวนี้นะครับทุกคน เนี่ยโคลาโบริซิโร่เนี่ยชื่ออะไรวะเปียชิชหรือเปล่าน่าจะเปียชิชนะครับถ้าจะไม่ผิดเนาะ ก็จะเกือบครบโคลาโบเลยนะครับไอดีนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูทางด้านเกียร์เราก่อนดีกว่านะครับเกียร์เราเนี่ยจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับนี่ช่องหน้าก็จะ เยอะพอสมควรนะครับหกชิ้นนะครับผมว่านะช่องหน้าไอดีนี้ค่อนข้างที่จะแจ่มแมวเลยแต่ช่องกลางเนี่ยค่อนข้างจะไม่ค่อยไหวนะครับทุกคนมีรองเท้ากบสองอันเองแล้วก็มีเสื้อฮาโลวีนสี่ตัวนะครับผมว่าข้อดีไอดีนี้ก็คือเสื้อฮาโลวีนนี่แหละเยอะมากนะครับช่องขวาจะมีหูฟังเลียวนาดนะครับแล้วก็ที่ประดับคริสต์มาสแล้วก็อันนี้นะครับปากกาเลียวนาดนะก็อีกหนึ่งชิ้นเนาะ เนี่ยแล้วก็แค่นี้ทุกคนมันไม่ค่อยมีอะไรแล้วไอดีนี้นะ โอเค เดี๋ยวไปดูทางด้าน พี วี พี กันเลยดีกว่าทุกคนมาเรามาเล่นกันเลยเนาะ คือผมอยากให้ทุกคนลองอันนั้นดูดีกว่า แบบจัดทีมอะไรให้ผมดูว่าควรเอาตัวไหนเข้าตัวไหนออกนะครับผมกำลังลังเลหรือว่าเจ็ดแสงเนี่ยจะสลับตัวไหนเทนดีหรือว่าเอาเจ็ดแสงดีแล้วนะครับคือผมลองเล่นมายากลแล้วเนี่ย เล่มันเยอะมากนะครับทุกคนเพราะว่าเกียร์ยังไม่ถึงผมก็เลยถอดทิ้งไปเลยนะครับก็เลยเล่นเจ็ดแสงแทนเนาะอ่า หรือว่าถ้าเอาเอลซ่ามาผมว่ามันก็มีรี skill แล้วทุกคนนะครับเนี่ยแล้วเอลซ่าเนี่ยมันก็เป็นธาตุไม้ damage ใช่ไหมซึ่ง damage ไม้เราก็มียังสองตัวแล้วนะครับเยอะมากเนาะ เออ ตัวแท้งเรามีสองตัวตอนนี้นาฬิกาปูกับอามาเทระสึเนาะ หรือว่าเอมิเลียเราควรจะโยกเกียร์เขาดีทุกคนเอมิเลีย แล้วก็เอาไปใส่ให้อาม่านะครับ เออเขายากยากอยู่เหมือนกันทุกคนในการตัดสินใจครั้งนี้เนาะอ่ะช่างมันแล้วกันเราไปเล่น พี วี พี กันเลยดีกว่าทุกคนโอเคมา ทีมแรกที่เราจะเจอนะครับ ก็จะเป็นทีมนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวไปดูกันเลยทุกคน จิตเสงคือตอนนี้ทีมผมอ่ะเป็น combo ทางด้านเรนเจอร์เนิร์ดนะครับชอบมากตอนเนี้ยเออนาฬิกาปูพิชเชอร์อาม่าเจ็ดแสงนะครับมีรูเรียสกับรีวายด้วยเป็น combo นาฬิกา TikTok นะครับเอามา combo ด้วยกันเนาะอ่ะโอ้อาม่าอาม่าคือมันยืนไม่ไหวจริงๆนะครับใน meta นี้เนาะถ้าเกียร์แบบไม่เจ็บแมวนะครับถ้าใส่คอรองเท้ากระเป๋านี่น่าจะน่าจะกลับบ้านเก่านะครับคาถาคริสต์มาสรองเท้ากระดิ่งก็ไม่น่าจะไหวเหมือนกันนะผมว่านะต้องเป็นแบบอย่างต่ำๆนะช่องหน้าคาถาคริสต์มาสช่องกลางรองเท้าเรียวนาดช่องขวาก็กระดิ่งนะครับอันนี้คือพื้นฐานอย่างต่ำเลยที่มันจะยืนได้นะครับในสำหรับผมคิดว่าเนาะอ่ะเออเจสเซงก็ถึงมันไม่ข้ามหลังนะทุกคนผมว่ามันก็ยังดีอยู่นะใน skill ของมันเนี่ย damage อาจจะไม่หวือหวาเท่าบาร็อกนะครับแต่ว่าเราก็มีเรนเจอร์คูลาโบเป็นตัว damage คอยช่วยอยู่เนาะก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้จะดันไปโกสองโกหนึ่งแล้วกันนะครับถ้าสามารถดันได้เนาะตัวบินผมพยายามเลี่ยงนะครับเพราะว่าเราไม่อยากใช้ตัวการบินคือผมไว้ใจตัวการบินตัวนี้ไม่ได้ทุกคนถ้ามันไม่ใช่หมากรุกอะคือผมไว้ใจได้แค่หมากรุกตอนนี้ทุกคนนะครับอ่ะไปไปไปแวนอาม่าวิ่งคืออาม่าโดน nerf หนักจริงนะครับทุกคนเนี่ย buff โคตรห่างทุกคนในอดีตเนี่ยมันเคย buff หน้าป้อมนะตอนเนี้ยห่างจ๋าเลยทุกคนอ่ะเจสสิก้านิโคเบนเซอร์เรามาดูกันหน่อยว่าเจแสงยาเนี่ยเห็นไหมเจแสงมันยังมันยัง buff หน้าป้อมนะครับทุกคนนี่ดีนะเจแสงเอาจริงๆตัวมันค่อนข้างจะจะเก่งเวอร์เลยทุกคนถ้ามันโดน nerf ตอนนั้นอ่ะโดน nerf ไม่ข้ามหลังอ่ะก็โอ้โหโอ้โหเคโลทันหรือว่าเราควรปั้นเจแสงไหมดีกว่าทุกคนเอาไหมปั้นย้อนหลังกี่ปีแล้วเกือบสามปียังเจแสงนะครับจริงๆมันก็ไม่ควรปั้นย้อนหลังนานขนาดนี้นะทุกคนนะเออแต่ว่าคือตัวมันยังเก่งอะทุกคน skill โหดมากนะครับอ่านดูก็รู้แล้วว่ามันโหดโอ้แล้วแล้วแล้วโดนยัดหน้าบ้านเราเราควรพัดดีกว่าทุกคนเราดันไม่ไหวว่ะเลยมันผลักไม่ออกเลยโอเคน่าจะชนะอะไรอย่างนี้ทุกคนเฮ้ยทำไมวิ่งไม่ออกเลยอะเพื่อนเฮ้ยโอ้โหคือเล่มเนี่ยอดีนี้นะครับทุกคนเขาใส่เป็นทางด้านไอช่องหน้าเป็นอะไรวะไอไอของไททันนะทุกคน เอส เค อะอะไรวะสักอย่างหนึ่งธาตุน้ำเนาะแต่ว่า option เนี่ยเขาเลือกเป็นปล่อยตัวไวนะครับซึ่งผมมองว่ามันไม่ค่อยดีทุกคนเพราะว่ามันเลือดน้อยไม่มีไม่มีเลือดอยู่เลยนะครับแล้วก็ถึงเราได้ปล่อยตัวไวใช่ไหมทุกคนแต่ว่าเราเล่ไม่พอเนี่ยมันก็มีประโยชน์อะไรอะใช่ไหมทุกคนคือประโยชน์มันก็หายไปเลยจริงๆเนาะในรี skill เราอยู่ไหนวะโดนปิดผนึก <laughs> ปิดผนึกกันนี้อยู่ตัวรี skill เราเร่หนึ่งพันนะครับเดี๋ยวถ้าได้คิดมัดมาผมว่าไปยืนมัดสามอาจจะไหวเลยนะครับโอเค นี่ ไอดีนี้ผมไม่มั่นใจว่าเคยไปสูงสุดลีกไหนนะครับ แต่ผมคิดว่า Master สามเนี่ยน่าจะเคยไปเตะแล้วแหละนะครับในดูแบบ คือดู Ranger ก็รู้แล้วทุกคน Master สามมันมันมันน่าจะถึง แต่มาสองนี่ไม่ค่อยแน่ใจมาหนึ่งน่าจะไม่ถึงชัวร์นะครับ เพราะว่าไม่มีเกียร์โดนแน่นอนนะ คือเกียร์โดนแน่นอนเนี่ยใน meta นี้ค่อนข้างที่จะ สำคัญมากนะครับทุกคนไม่มีแบบคุณคุณไม่ไหวอะทุกคน Master Master หนึ่ง Master สองพวกเนี้ย ต้องมีอย่างน้อยสักชิ้นสองชิ้นนะทุกคน คือดีเก่านะที่ผมขึ้นได้เนี่ยตอนนั้นบาร็อกนะครับ ก็โหดเลยบาร็อกโหดจ๋าโอ้โห โคตรชอบทุกคนบาร็อกตอนนั้น โยนแบบโป้งป้างโป้งป้างโอ้โหแบบหลับฝันดียกตัวเลยฝั่งนู้น นะครับ ก็บาร็อกเก้าดาว max นะ ตอนนี้ยังไม่ nerf ทีแต่ว่าอนาคตอาจจะโดน nerf แล้วก็ได้ทุกคน nerf ไม่ข้ามหลังเนี่ยเหมือนเจ็ดแสงอะแต่ผมคิดว่าอาจจะครึ่งปีมั้ง หรือเปล่าประมาณนั้นแหละ อ่ะ ก็ต้องรอให้ไก่ทองนะครับ เอ็ม วี พี ต่อไปนะจังหวะนี้เนาะ คือถ้าบาร็อกโดน nerf แล้วก็ไก่ทองอ่ะเพื่อน love เลย ผมต้องหาไก่ทองมาเล่นให้ได้ทุกคนเดี๋ยวไก่ทองเนี่ย ถ้าเล่นได้เนี่ยก็ดีเลยทุกคนเอาไก่ทองมาเล่นเทนเจ็ดแสงน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่านะครับ damage แสงอะไรประมาณนี้เนาะเพราะตอนนี้ damage มืดเรามีเจ้าแซลลี่รีสกิลนะครับแล้วก็ไวซูชิซึ่งไวซูชิตอนนี้ก็ไม่ได้ติดในพวกตำนานอะไรแล้วแหละเพราะว่าเขาแบบมี Ranger ตัวใหม่มาทุกคนนะเออ แต่ว่าผมว่าเลียงล่างเนี่ยก็ยังเล่นได้นะครับไวซูชิ level max นะครับอ่ะ ไปน้องไปบ้านแตกนะ โอเคทุกคนขึ้นโกส่งเลยนะครับตอนนี้นะอ่ะเดี๋ยวมาอีกทีมมาอีกทีมอ่ะเคทีมนี้น่าจะตีไหวเนาะ ไป เราตีทุกคน เจ็ดแสงตัวมันค่อนข้างที่จะ ไม่รู้ทุกคนผมว่ามันเท่นะเจ็ดแสงเนี่ยดูดิ แบบอะไรวะใส่หมวกสวยๆใส่ชุดยาวๆ มีบับลู และเป่าทีแบบหายยับยับนะครับในอดีตนะนี่ในอดีตปัจจุบัน ไม่เหลือทุกคน โอ้โหอดีตอะไรวะเจ็ดแสงเจมืดใช่ไหมทุกคนที่เขาพูดกันโกงโกง combo โลกสลาย ปัจจุบันต้องบาร็อกบวกโดนแน่นอนนะครับทุกคนเออเซตนี้แหละปัจจุบัน อดีตเนี่ยเจ็ดแสงเจมืดปัจจุบันบาร็อกบวกโดนแน่นอน โอ้โห ดูดิทุกคนดูดิตอนนี้ทีมผมบัฟโลเยอะอยู่นะ มีเจ็ดแสงชิงเงโอะนาฬิกาปู่ ไอก็สี่ตัวแล้วนะครับตอนนี้จะบัฟโลเนาะซึ่งผมว่ามันเพียงพอแล้วทุกคน คือถ้าเล่นมากกว่านี้มันอาจจะทำให้ตำแหน่งอื่นเนี่ย มันไม่สมดุลนะครับ ก็โอเคเท่านี้ก็ได้แล้วสี่ตัว จริงๆสามตัวก็เล่นได้แล้วทุกคนผมว่านะไม่ได้อะไรแล้ว นี่ฝั่งนู้นโดนตัวเหนือนะครับทุกคน โอเค ถือว่าดีนะครับทุกคน combo ตัวเหนือตอนนี้ ผมได้ combo เล่นแล้ว ไอดีเก่ามันไม่ค่อยมี combo แบบที่มันจ๋าๆทุกคนมันจ๋าไปทางด้านเร่ธาตุ ซึ่งมันไม่ได้เป็น meta ทุกคน โอเค โอ้ทีมนี้โหดโอเคหนีก่อนละกันนะน้องนะ ทีมนี้มีบาร็อกไหมมีบาร็อกอยู่หนึ่งตัว ไม่มีเรมเอมิเลียกอบลินเซเลเยอร์มีเอาลองตีแล้วกัน damage น้ำไม่มีนะครับเป็นตัวแทงน้ำสามตัวแบบนี้เอมิเลียก็ยิ้มตาหวานนะครับซีปกติจุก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  ตายหมดเลยทุกคน อ่ะ ไป นี่อาม่าวิ่งไป โอเค ถือว่าดีนะครับทุกคนถือว่าดีนะอุ้ยเอเลนตัว stun เฮ้ยเอเลนมันจะโดดย่ำกระหม่อมรัวๆแน่เลยว่ะทุกคน เฮ้ยเลนผักสวยครับเลนผักสวยครับ เลนมันเจ๋งมากทุกคนจริงๆนะคือไม่มีเลนเนี้ย ไม่ได้ว่ะทุกคนมันเล่นยากจัดเลย นี่ อือหือ บากิผมว่าก็ไม่จำเป็นแล้วนะตอนนี้นะ เรามีรีวายเป็น damage ไฟแล้ว อือฮึ อ่ะ โอเคทุกคนน่าจะชนะนะครับสำหรับทีมนี้เนาะ ดูเจ็ดแสงเลยทุกคนเจ็ดแสงเจ็ดแสงโอ้เจ็ดแสงเลยละกันเจ็ดแสงร้อยสี่สิบ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเขายัดมาเขายัดมาเราเราไม่รู้ทุกคนอุ้ยเสี่ยงโอ้โหตายหมดทีมโอ้โหตายหมดทีม โอ้โหอันนี้คือการกระทำที่เสี่ยงมากนะครับทุกคนไม่ควรทำตามเลยนะอันนี้ นี่โยนบาล็อกเขาโยนมาต่อนี่ก็น่าจะตายหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยนี่ไก่ทองยืนยิงฟรีนะทุกคนน่าจะเพบ่ะแบบนี้ต้องพัดก่อน โอ้โหเมื่อกี้คือท่าโล่ทุกคนเนี่ยทุกคนเห็นไหม ว่าอย่าประมาทนะครับ อืมลูกไฟอ่ะ โอเคแบบนี้น่าจะชนะนะครับทุกคนไม่น่าเพแล้ว โอเค นาฬิกาปู่ก็วิ่งเร็วจัดเลยทุกคน โอ้โหบาล็อกเขาโยนยิงโอ้ล้มเลย เอายิงไปสีมาวุธเซลลี่ ไปครับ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 ยิงครับน้องยิงครับยิงครับ อืมมาดิมาดิโอ้โหฝั่งนู้นโดนยับยุยี่ เอาดิทุกคนเอาดิคูณสองไปคูณสอง ปุ๊บโอเคนี่บ้านเขาก็แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ปุ้มโอเค ถือว่า ไอดีนี้ผมว่าหนึ่งพันบาทชอบนะทุกคน ทุกคนว่ายังไงบ้างผมว่าผมรู้สึกว่าชอบอะนะครับ โอเคก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วก็ลาไปก่อนนะครับทุกคนก็สวัสดีครับผม